สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จไวๆนะครับ จงเป็นนักเลียนแบบนะครับ ได้ไอเดียจากคุณพอลสติฟเลอร์นะครับ เขาว่าไงเดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปแล้วกันถ้าท่านสนใจอยากอ่านต้นฉบับนะครับ เขาอ้างถึงปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์มีหลายประเภทนะฮะ คือนักประดิษฐ์ นักลอกเลียนแบบ และคนงี่เง่าครับ นักประดิษฐ์ก็คือ innovative อ่ะ คนที่สร้างนวัตกรรมนะ นักลอกเลียนแบบแล้วก็คนงี่เง่าครับ บัฟเฟตต์บอกว่าน่าเศร้านะที่คนส่วนใหญ่ที่นักเทรดส่วนใหญ่นั้น เป็นคนงี่เง่าครับ นักเทรดส่วนใหญ่เป็นคนงี่เง่าครับ เพื่อความง่ายนะ คุณพอลก็ยกตัวอย่างว่า สมมุติว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขารู้ดีกว่า แต่ดูเหมือนว่าเอาตัวไม่รอดครับ คือมีความรู้ที่ดีนะครับ มีความรู้ที่ดี แต่ความรู้ทั้งหมดตัวไม่รอดครับ มีแค่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นนักลอกเลียนแบบครับนะฮะ มีแต่มีแค่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดเก้าเก้า อ่ะ ตีว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นผู้ลอกเลียนแบบครับ เลียนแบบไหมครับ เขาศึกษานักเทรดที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็จำลองวิธีการของเขา เขาบอกว่าวิธีเนี้ยจะ work ครับ อย่างเหลือเชื่อเลยครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จไวๆนะครับ จงเป็นนักเลียนแบบครับ เลียนแบบนะครับ ศึกษาครับ ศึกษาว่านักเทรดที่ยอดเยี่ยมนั้น เขาทำยังไง เขามีวิธีการยังไงครับนะฮะ แล้วพยายามที่จะเลียนแบบครับนะฮะ หนังสือเล่มหนึ่งผมแนะนำว่าดีมากที่ท่านควรอ่านนะครับ คือเล่มนี้นะครับ นี่ครับ คิดและเทรดอย่างแชมป์ฮะ นี่เป็นหนังสือที่ผมคิดว่าถ้าคุณอยากสำเร็จนะ ต้องคิด และเทรดอย่างแชมป์ เล่มเล่มนี้เนี่ย เล่มนี้เนี่ย จะบอกครับว่ากว่าที่เขาจะเป็นนักเทรดสำเร็จนั้นพี่มาร์คเมโลนี่นะ เขามี mindset อะไรอยู่ เขาเทรดอย่างไร เขาคิดอะไรเทรดอย่างไรครับ อ่านเล่มนี้ฮะ เล่มเดียวครับ อ่านเป็นสิบสิบรอบครับ อ่านซ้ำย้ำๆครับ ให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของ เป็นส่วนหนึ่งของภายในคุณฮะเนี่ยผมเนี่ยเป็นว่าเนี่ย อ่านจนกระทั่งมันซึมซับเข้าไป เป็นส่วนหนึ่งคุณฮะ ประยุกต์ใช้ครับแล้วก็มีการตรวจสอบวัดผลครับว่ามันเป็นยังไงมีอะไร มีอะไรที่ยังแย่อยู่อะไรที่มันดีแล้วอะไรต้องปรับปรุงครับ แล้วก็ทำซ้ำฮะเนี่ย อ่านครับ อ่านเล่มนี้ฮะ ผมแนะนำถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดที่เก่งนะที่ทำเงินได้ชัวร์เนี่ยอ่านเล่มนี้ฮะรับรองว่าคุ้มค่าการเสียเวลาแน่นอนนะฮะ เพราะว่า ไม่มีวิธีการอื่นครับที่ทำให้เราสำเร็จได้ไว กว่าคนอื่นครับไวกว่าเรียกว่าเป็น เรียกว่า shorten learning curve ครับ ย่นระยะ learning curve ให้มันแคบลงเนี่ย ต้องเป็นนักเรียนแบบครับก็มนุษย์เราเปรียบเทียบมนุษย์เราเช่นกันครับ เด็กอ่ะ เด็ก มีวิธีการในการพัฒนาตัวเองยังไงเติบโตครับด้วยการเลียนแบบผู้ใหญ่ไงเลียนแบบคนที่เขาอยู่ใกล้ที่สุดครับ ซึมซับผ่านการเลียนแบบครับนี่เป็น ธรรมชาติมนุษย์ครับการเทรดเช่นกันนะครับ คุณพอลเองนะเขาบอกว่าผมเนี่ย ก็ถือว่าตัวเองเป็นนักเลียนแบบนะครับแล้วก็พยายามศึกษานักเทรดที่ดีที่สุด ทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับ เขาก็เป็นหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นนักเลียนแบบซึ่งเลียนแบบจากอะไรครับศึกษาครับ ศึกษาวิธีคิด ศึกษากลยุทธ์ของนักเทรดที่สำเร็จ ทั้งอดีตและปัจจุบันครับ นี่คือทางลัดที่ คุณสามารถทำได้นะครับ มีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็น innovator ครับคนที่คิดใหม่ทำใหม่นะ พวกเขาคือคนที่พัฒนา พัฒนากลยุทธ์ที่มันมัน ไม่เหมือนใครครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่นักลอกเลียนแบบ ทำตามครับ คือเขาเป็นผู้นำในการสร้างอะไรใหม่ๆนะ มีแค่ นักเลียนแบบที่ทำตามแต่ว่าคนงี่เง่าไม่สนใจครับ คนงี่เง่าไม่สนใจ ตรงเนี้ยผมว่า มันเป็นสิ่งที่ยากเกินไป <laughs> การคิดใหม่ทำใหม่การเป็นนักนวัตกรรมนะมันมันมันยากเกินไปสำหรับเรา เสียเวลามากเกินไปนะคือถ้าคุณไม่อัจฉริยะจริงก็ยากนะ อย่างนั้นเนี่ย เริ่มต้นจากการเป็นนักเลียนแบบไม่ดีที่สุดก่อนครับ ผมว่าพี่มาร์กเองนะ จะว่าไปแล้วนะถึงแกจะบอกว่าแกคิดเซป้าขึ้นมาแกคิด แกค้นพบ วี ซี พี พูดตรงนะผมในฐานะที่เป็นแฟนคลับแฟนที่ ชื่นชมศรัทธาแกมากนะ สิ่งที่แกทำมันก็มีความคล้ายกับ CANSLIM ของปู่โอนิลนะ วี ซี พี มันก็คล้ายกับ Cup with Handle มันก็คล้ายกับเอ่อก็เรียกว่านะ Continuation Pattern ประเภทหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่มัน detail ที่มันเจาะจงมากกว่าเดิมนี่ครับ แต่พี่มาร์คถือว่าเป็นนักนวัตกรรมนะ เพราะว่าแกคิด เซป้าขึ้นมา แกคิด แก แกบอกว่าแกเป็นเจ้าของ วี ซี พี นะ เออเนี่ย ก็เป็นนวัตกรรม แต่ว่า ก่อนที่แกจะเป็นนวัตกรรมครับ <coughs> แกก็เป็นนักเลียนแบบมาก่อนนะ แกศึกษาค้นคว้านะ ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ ของใครอ่ะ หนังสือ Super Performance ตั้งแต่งานของคุณสแตนวินสตีน ตั้งแต่งาน Wyckoff ตั้งแต่ของปู่โอนิล ศึกษามากมายครับ ศึกษาของอของเจสซี่ลูมอร์เนี่ย แกก็ศึกษาสะสมมา นิโคลัสดาวาสเนี่ยก็สะสมมาจนกระทั่งตกผลึกครับ กลายเป็นแนวทางตัวเองฮะ ผมว่าคนสำเร็จนั้นเริ่มต้นจากการเป็นนักเลียนแบบ และคุณจะเป็นนัก นวัตกรรมครับ คนที่คิดใหม่ทำใหม่ได้ก็ต่อเมื่อคุณเลียนแบบจนกระทั่งตกผลึกครับ ดังนั้นเนี่ย ง่ายสุดครับ เลียนแบบก่อนครับนะฮะ คุณพอสารภาพนะว่า ก่อนนั้นเนี่ยคือเขามีตอนนี้เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่า สิบห้า ปีแรกของเขาที่เขาล้มเหลวหมดตัวเนี่ยผมเคยทำ คลิปอยู่นะ สิบห้า ปีแรกเขาเป็นนักเทรดงี่เง่านะครับ จากนั้นเนี่ย เขาจึงย้ายฝั่งตัวเองครับ ไปเป็นนักลอกเลียนแบบ นั่นแหละครับ เป็นจุดเปลี่ยนให้เขา ทำความเข้าใจหลักการเทรดอย่างแท้จริงขึ้นมาได้ครับ นี่ฮะ สำคัญครับนะ ย้ำนะครับว่าการเลียนแบบคือการศึกษาวิธีคิด ศึกษา mindset ของนักเทรดที่สำเร็จครับ ศึกษาว่าคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงทำแบบนี้ และเขาใช้กลยุทธ์อะไรครับ คือคนส่วนใหญ่มักจะ ศึกษาแค่กลยุทธ์ครับ คิดว่าฉัน ฉัน ฉัน ฉันเจ๋งพอแล้ว ฉันเอาแค่กลยุทธ์มาใช้แล้วฉันจะรวยไว นั่นแหละครับ เป็นวิธีคิดของ คนงี่เง่าครับ ถ้าคุณจะเป็นนักเรียนแบบนี้นะ คุณต้องศึกษาวิธีคิดด้วย ปรัชญาการเทรด mindset พื้นฐานว่าเขามายังไง อะไรทำให้เขาคิดแบบนี้ และเขามีที่มาศึกษาจากไหนอะไรเงี้ย ต้องแบบนะฮะ ซึ่ง เห็นบอกไปเล่มนี้ครับ มีครับปูตั้งแต่ว่าเออวิธี อะไรทำให้เขา เขามีเริ่มต้นยังไง และเขาคิดอะไรอยู่เรื่องของ mindset เรื่องของความเชื่อทัศนคติโอ้โหมาก เล่มเนี้ย เป็นอะไรที่ถ้าคุณอยากจะ มีแนวทางการเลียนแบบที่ ที่แบบ perfect นะ คิดและเทรดอย่างแชมป์ฮะ ถ้าคุณอยากซื้อออนไลน์เนี่ยให้ลิงก์คลิปประกันครับ มีลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ Shopee นะ ผมได้ เอฟ เอ นะครับ ได้ค่าคอมนะครับ <laughs> นี่ครับ ผมว่า เป็นสิ่งที่ สุดยอดมากครับ คุณพอบอกว่านะ ความจริงอ่ะมันก็ การเทรดที่สำเร็จนั้นมันก็ไม่ไม่มีทางลัดหรอกแต่ว่า มันจะไวขึ้นครับ ถ้าคุณ ศึกษาและเลียนแบบเนี่ย สิ่งที่นักเทรดผู้ชนะเขาทำครับเนี่ย ถึงกระนั้นเนี่ยคุณพอว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็เริ่มค้นพบนวัตกรรมอันนี้ผมว่าเขาก็พยายามปูทางแล้ว เดี๋ยวมีคอร์สแน่นอนคนนี้นะ <laughs> แต่นะครับถึงกระนั้นนะ การเติบโตของนักเทรดนะครับถ้าคุณอยากจะย้ายย้ายค่ายนะ จากการเป็นนักเทรดที่ขาดทุนซ้ำซากนะครับ ผมเขียนในเล่มนี้นะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตผมแยกเทรดออกเป็นสามกลุ่มคือนักเทรดหมูผู้พ่ายแพ้ นักเทรดหมูผู้อยู่รอดแล้วก็นักเทรดชั้นเซียนครับนะฮะถ้าคุณอยากย้ายย้ายค่ายย้ายฝั่ง อัปเกรดตัวเองจากการเป็นนักหมูผู้แพ้ไปเป็นนักเทรดหมูผู้อยู่รอดเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นจากการเป็นนักเลียนแบบครับ เรียนรู้วิธีการเทรดที่ยอดเยี่ยมของนักเทรดที่ยอดเยี่ยมครับ เรียนรู้ซึมซับเนี่ยบอกไปเนี่ยนะ เรียนรู้ซึมซับ อ่านซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆจนกระทั่งมันกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของ ตัวคุณฮะ เอาไปประยุกต์ใช้ครับ ตรวจสอบผลครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนบ้างแล้วก็ repeat ครับทำซ้ำไปเรื่อยครับทำซ้ำไปเรื่อยครับให้เวลาตัวเองครับนะฮะ แต่เชื่อเถอะครับผมว่านะ มันจะย่น learning curve ได้ครับคนอื่นอาจใช้เวลาสิบปีเนี่ยคุณอาจใช้เวลาสักสามปีห้าปีก็ก็ถึงแล้วครับก็สำเร็จก็ได้นะ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ